สวย เอาไว้ดูตอนที่กลับอยู่ไทยไง
อืม
เวลาคิดถึงอยากมาเที่ยวก็ดูวิดีโอ
อยากกลับไปเที่ยวที่แม่ฮ่องสอนนะไอ้เจ้าไอ้อะไรลอยโค้งพันโค้งเขา
โอ้
อำเภออะไรนะ
อืม
ฮะ เออแม่ไอ้อำเภอปายบ่
อ๋อไป
อัมไป
ปาย
อัมไปใช่ไหม
อำเภอปาย
อ่ะนั่น
คราวที่แล้ว
แม่ฮ่องสอน
ไปเชียงใหม่กับแมวก็ผ่านทางแยกไปไปอยู่
โค้งเยอะไหม
อ่ะไปนะ
พันโค้งอ่ะ
ไม่ได้ขึ้นไปครับไม่ได้ขึ้นไปไป
ทางโค้งอ่ะ เยอะ
อืม
จำไม่ได้
น้าไม่เคยไปหรอก
ไม่เคยไป
เพราะว่าอยู่ที่นู่นแม่ฮ่องสอนนู่น ทางเชียงราย
อู้
ที่
อ่า
ใบไม้
นั่นเหมือน
บุญจืออยากไปเชียงใหม่
ญี่ปุ่น
อยุธยาดีกว่าอยุธยา
อยุธยา
อะไรอะไรก็เชียงใหม่เชียงรายเนาะ
อยุธยาไปเที่ยวเบื่อแล้ว
ไปกับมามาคราวที่แล้วบุ๊กเจอช้างเลยเต็มเลยนาว
ที่ไหนนะ
อยุธยา
เขาใหญ่
ช้างเดินอยู่ในอยุธยา
อยุธยา
ช้างพานักท่องเที่ยวเดิน
โอ้ยอยากไปเที่ยวแล้วกับแมวหาไอ้นี่ไม่เจอปีนั้นไปเที่ยวสุรินทร์ไม่เห็นนะขี่ช้างอ่ะ ที่แมวนั่งอยู่งวงช้างอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่าจำได้
จำได้
เออจำได้
หนาวก็หนาวหนาวเห็นช้างเฮ้ยกลัว หนาวร้องไห้
<laughs> ร้องไห้เลยเหรอ
ตัวร้องไห้เนาะ
ร้องไห้ดิ
あれ
เอ๊ะ
เกือบจะร้องไห้ยื้อสั่นงี้นี่เอากล้วย
เหรอ
เออ
ให้ช้าง
ああ、จำได้จำได้あ、そうそう、
หนาว
กลัวช้างเหรอ
เออกลัวช้าง
ญี่ปุ่นไม่มีช้างเหรอ
サファリパーク
ญี่ปุ่นมีช้างอยู่ตัวเดียวชื่อฮานะอะไรชื่อดอกไม้แหละ
อืม เราเล่นไม่ได้
ที่ไหนวะ
เอามาจากไทย
อ๋อ
อะไร
อยู่โตเกียวนู่น
のどこやったっけ
อืม
名前だけじゃなくて、サファリパーク。
ซาฟารีพาร์ค
อ๋อว่า 何キリンはいっぱいでしょ何
はい。チュラ、チュラ、
คิรินยีราฟ
チュラ。
ลิงอะซารุนะ
でもサファリパーク。
キリン紅葉は何紅葉
ซาฟารีอ๋อยีราฟ
ยีราฟยีราฟ
ギラ
ยีราฟ
ยีราฟคิริน
อืมギラは
คิรินยีราฟ
มันชื่อก็ไปด้วยใช่ไหม
ああ、ズー、ズーでしょ、ズー。
อืมที่สวนนั่นไม่ใช่ไม่ได้ไป
มันชื่อไม่ได้ไปหรอ
ズー。
ซูสวนสัตว์อ่ะ
เยอะเยอะมาก100 200ตัวกันนะ
โอ้ยนั่นที่นู่นที่ไอ อะไรนะ
ซาฟารีเวิลด์
แฟชั่นไออะไรวะ ดรีมเวิลด์โอ้ไม่ใช่อะไรวะ เออสวนสัตว์ใหญ่สวนสัตว์เปิดอ่ะบุ๊กอยู่ทั้งไอ้สมุทรปราการนี่อยู่ทั้งไหนวะ
ไอ้ผมไม่เคยไปเหมือนกันครับสวนสัตว์ใหม่หรือเปล่า
อืม
คิงคองไอซ์แลนด์
ที่เขาย้าย จากดุสิตไปป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สวนสัตว์เก่าที่
อ่า
มีโชว์ไอ้นู่นไอ้นี่ด้วยอ่ะมีโชว์ปลาโลมาใช่ไหม
อโลมา
ปลาโลมามีอะไรด้วยใช่ป่ะ
อืม
スワ
เสือเยอะเสือด้วยอะไรด้วย
อืม
リンドゥ
โตชิมา Survival Game Field เฮ้ย
จระเข้
อุรังอุตังก็มี
อะไรวะเนี่ย
ああ、
คิงคอง
จระเข้
จระเข้มี
โอ้ใกล้ถึงแล้วนี่ใบไม้
うん。
สมุทรปราการหรือเปล่า
สีแดง
สีแดงแล้ว
สีแดงแล้ว
ああ、
นั่นแหละสัญลักษณ์ของวัดให้สีป้ายธงสีแดง
あ、もう、
ティーチョー言うな
ちんちょ
จิ้งจกอะไร
ティーチョーロ。
ち
จิ้งจกอะไรเหรอ
んちょ
จบ
จิ้งจกก็โตกาเกะ
ちんちょ言うないって。
โอ้มาได้แล้ว
โอ้แดงแล้วแดงแล้ว
これ、雷山観音。
うん、そう。
これが
ほら。
โอ้เหรอ
นี่
ほら、
ได้ไหม
今は
ที่เดลิ
โอ้
あ、第二次駐車場が
入れるっちゃろうか。うん。
あったよ。なんかしました。あー、危ない。
まだ空いとるね。よかった。
うん。
ร้านนี้
やんまいぴ。
ร้านนี้ก็ยังขายอยู่เหรอ
うん。
弁当、弁当。
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว parking
意外と多いような少ないね。
คนเข้ามาทำบุญกัน
คุรุมาโอ้ยเนี่ย
มาวัด
みんなは
ここ。
โอ้ VIP พัก
うん?VIP?
ยาวでしょ。
<laughs> VIP
รถใหญ่
なおでしょ
นาว นาวไม่ใช่เคลลี่
No MVP。
อ่า
何 MVP？
え、手相。
なお
うん。
手相
手相。
あ
手相 MVP。
いいと、よかったと。
知らんよ。いっちゃんよ。だってみんなでいいやつ持ってきたよ。
あ、そうそう、最強や。
โอเค
うん。
5 โมงปิดแต่เวลาไม่มากแล้ว รอด้วย ありがとう。โอ้ ล้างมือ โอ้เย็นเย็น
ไม่สดไม่มีไอ้นี่ ไม่มีเน็ต
これの水。
ขอบคุณก็ได้
うん。
วัดดอกไม้แดง
見てよ。
ไปไหนต่อนะเดช
ดื้อๆเอ๊ะอะไรอะไรนะครับ
ณเดชน์
ดื้อๆน้ำตก
อ๋อ
น้ำตก
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
เอ้ย เล็ก 何円からいい何が
อาริกาโต อุ้ย
เอาไหม
อืม
これ
อืม
300円。
310
線香は
300
เสี่ยงเซียมซีเหรอเอาเสี่ยง
お前
どれがいい？
ไม่เอาดีกว่าผม
เท่าไหร่
これは何？ความคิดかな？คิดว่าดี
อืม
これはทำงานดี。これはโชคไม่ดีว่าโอ้
อืม
อันไหนอันไหนอันไหน
これは、あ、これは何？มีแฟนかな。
อ่า
อยากมีแฟนเหรอเนี่ยดูดิ
うん。
เออ
俺もこれ欲しい。
มีแค่เจ้าเนี่ย
なおは
あれ、
นาวก็อยากมีแฟน
これいい？
あれこれ。
これは子供อยากได้ลูก
これ。あ、ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นาวอยากมีแฟน
จะมีแฟนคนญี่ปุ่นไหมดูสิ
มีแฟนคนญี่ปุ่น
มีไหม
เดี๋ยวก็จุบไป
อ๋ออธิษฐานเหรอ
これ他に入れんでいいじゃん。
あ、そうか。
นาวก็เอาอยากมีแฟนอ่ะนาว
100円。
え、まあ、には、
100 เยนป่ะ
100円。
<laughs>
はい、で、
僕は何อยากได้อะไร
ลูกอยากได้โคโดโมะ
ไม่ได้
はい、
แต่นี่บ่
サイドに、サイドに。
100 เยนเหรอ
うん。布円。
専属よ。これは県連。
อืม
僕県連かな。
俺はこれでいいや。
学業。
うん、心眼。
これ、
うん。
うん。僕何がいい？
เขียนก็เอาเท่าไหร่เขียน
โชคดีได้ไหมบุ๊กโชคดี
違う300。
300
เอาโชคไม่ดีออกไปก็ได้โชคไม่ดีออกไป ทิ้ง
โชคไม่ดีไม่ออกไปกันนะ
นี่แหละอันนี้เอาคืน
ไม่ใช่ไหมฮะโชคไม่ดีออก
あ、อันนี้20
これ。
เยน
โอเค
これは、うん。
20 เยน
20 เยน
100円ね。
俺もいるよ。お、
あ、ない。
俺、え、何円？
ゆうみ100円って。
あ、あるよ。
あ、その円2枚。
มีอยู่
あ、俺も50 円ある。
もう一個。
50หมดไปแล้วเมื่อกี้หยอดไปหมดแล้วอ่ะ
なんか、は、50มี
うん。
เอามี50อ่ะ
あ、あったあった。はい。
ไปมาลูเกียวดีกว่าไหม
俺これつけるよ。
うん。
20円出す。
どうしようかな。これにしよ
อ่า
う。はーい。
อืม
気をつけますよ。
はい。
ถูกได้เมียญี่ปุ่นเร็วๆเลย
อยากได้เมียญี่ปุ่น
โอ้ไม่ได้หรอกล้มแล้ว
もう一回もう一回文中。
มาชุดก่อน
อ่ะ สวยมากเลยในวัด
อุ้ย sorry sorry กูไม่ อ๋อไม่มีแรงเลยนาว
ชื่อเสียงกระเดื่องเรื่องลือ ใครเคาะดัง
ขอให้สอบติดนะ
まとんさよロ
あ、はい。
<laughs> โอเค
あ、ได้ได้
ถ่ายให้หน่อย
ー。まあ
写真。
ก็ขึ้นไปวิหารนั่นปะ
โอเค
แล้วก็โต
ยักษ์
これは
ยักษ์ ยักษ์แดงยักษ์รอยแดง นี่ไงยักษ์ ตรงนี้เขาถ่ายรูป ยักษ์ นี่ไง
ยักษ์นะ
อ๋อ
ยักษ์ ยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยักษ์เขี้ยวใหญ่
อันนี้ยักษ์รูปหล่ออันนี้ยักษ์รูปหล่อ ชื่อว่าน้ำไมวะอะไรนะ เนี่ยน้ำไมวะ
ถ่ายรูปคนเดียว
ตรงไหน
ถ่ายด้วย
ได้ไหม
ถ่าย น่าจะบนเขามันถ่าย
ไป
ไม่ ไม่ได้ถ่าย โอ้ไม่
สวัสดีกันทุกคนทุกคน ยืนถ่ายด้วยกันทุกคนเอา เดี๋ยวบุ๊กถ่ายให้ มา
หนึ่งสอง โอเค
เซนนะ
どうぞどうぞ。
อาตมาเซน อันนี้พระจริงอย่างนี้
どこからですか？どこの国？
ไทยไทยไทย
あ、
ไทยจีน はい。
あ、そうですか。あ、こんにちは。
はい。
อาตมาก็อีโชไทยเที่ยวเจ้า
ああ、よかったです。ありがとうございます。
はい。
今ちょうどね、向こうがもみじものすごく綺麗なので、はい、
はい。
ああ、ありがとうございました。
よかったらどうぞ。
ありがとうございます。
はい。
สวย
อืม
อืม ดีมาก
โอ้
สวยเนาะ
になるわけ。
เนี่ย action เนี่ยแล้ว นี่นะ นี่นะ
เอาใหม่เอาใหม่ กระโดดใหม่กระโดดใหม่แล้ว อืม โอ้
รู้สึก
すごくない
ใช่ใช่
No.
ดูสุดยอดเลย
すごい。
อืม
登ります。
งานนี้
อืม เล็ก
หนาว
หนาว
ๆรอไหม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ลอมฟางเหรอ
ไรจานนกพานะ
ตอนนั้น
神が書いてる。
わからないね。神様。
神じゃない。だってほら、祀られてるもん。
ああ。
ข้าววะご飯ね
めちゃめちゃ。
またはこれ。
めちゃめちゃ。
もうどうの。
おあ、これ撮ったのに多分あれ。
うん。
これもなんか意味あんな。
เขา หมดละปะ ถูกของเรา
ใช่
ฮะ
ดอยเอง
ร้อยเยน
เอาอะไรลอยเหยียบ
โมจิ
ขนมโมจิ
อืม
ยักษ์ใหญ่มาเลยยักษ์เล็ก
หมดแล้ว ยักษ์ใหญ่ไม่ใช่ยักษ์เล็ก นะ
ยักษ์ใหญ่มาเลยยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ไม่ใช่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่มาไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ เออ
เออ
ยักษ์ใหญ่ไม่ใช่ยักษ์เล็กเอ้ย
ทะลึ่ง
เอ๊ะ
ทะลึ่ง
ระนองระยองยะลา
เอ๊ะ
ระนอง ระนองระนองระยองยะลา
ไอ้เอ
ระนอง
กระนอง
ระนองระยองยะลา
เอ๊ะ
ระนอง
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 ละนอง
ระยอง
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 ยะลา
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 อ่ะเร็ว
ละนองละนองละยา
พูดเร็วๆไม่ได้เลยระนองระยองยะลา
นอนนักร้องไม่ได้กันนะ
อ่ะ
เช้าเช้า
เออเช้า
ชามเช้า
เช้าเช้า
ไหนพูดว่าอะไรวะ
ๆเช้ากินฟักผัด
เออเย็นเย็นกินฝักพัด
เอ้ย
ไม่ใช่ดิต้องพูดอันนี้ดิอะไรนะเดี๋ยว
อะไรนะเช้าฟาดฟักผัด
อันไหน
เออเย็นเย็น
เย็นฟาดฝัก ผัก <laughs> ผักฟัด
พูดไม่ได้
ยากね。
อันนี้
生麦
生麦
生米生卵
นามามูกินามาโมกินามาทามาโก
นามะมุกิ
え
生麦生米生
นามา
卵
นามามูกินามาโกเมนามาทามาโก
ใช่ได้ไหม
นามามูกินามาโกเมนามาทามาโก
สามครั้งพูดเร็วสามครั้ง
นามะมุกินามะนามะ
นามามูกินามานามาโกนามานาเม
นามะกะตะมะโกนามะตะมะโก
生卵
นามะมุกิ
生麦
นามะอะไรอีก
米
อ๋อนามะโกเมนามะมุกินามะตะมะโก
เออ
あれは隣の客はよくかき食う客だ。
隣の客が言うかき食う客だ。
うん。
โอ้ยยากอันนี้
ขนาดภาษาญี่ปุ่นยังพูดไม่ได้ <laughs> พูดไม่ทันหรอก
อันนี้ยอมยอมยอมคิดว่า
カエルぴょこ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 
合わせてぴょこぴょこ。
合わせてポコポコ
こっちでカエルぴょこぴょこむぴょこぴょこ。
เปียกบ
ใครรู้เนี่ยนี่ใครเรียกปิโกปิโก
こ
ใครรู้ปิโกปิโก
違う違う。
カエルカエルぴょこぴょこ
ぴょこぴょこ。
เขียวโกปิโกอ๋อใครรู้เขียวโกปิโก
違う。
カエルぴょぴょ
カエルぴょこ
ぴょこ
คายรุเพียโก
ぴょこ
เพียโก
ใครรู้เพียวโกเขียวโก
カエルぴょこぴょこむぴょこぴょこ。
ちょっと三三でいこう、三三で。
うん、はい。
カエルぴょこぴょこ。
ใครรู้เปีโกปิโก
ได้ได้ไอ้むむむ
มุ
むぴょこぴょこ。
มุปิโกปิโกนี่เดี๋ยวแปลว่าอะไร
カエルกบกบนะ
กบกบ
ว่า
คายรุกบ
ไคโรไคโรนะ
カエル
คาย
カエル
カエル
กบกบ
อบอบกบ
ไคโรไคโรไคโร
はい、せーの。カエルぴょこぴょこむぴょこぴょこ。せーの。はい。
จำไม่ได้
まあカエルぴょ
เอาใหม่เอาใหม่อะไรนะ
ま
カエルぴょこぴょこむぴょこぴょこ。
คายรุโมเปียโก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 
ไคโรเคียวโก
カエルぴょこぴょこむぴょこぴょこ。合わせてぴょこぴょこむぴょこぴょこ。
โมโกโมโกเปียโกเปียโก
ไม่ได้
คายรุอบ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 
はい、いくよ。はい。カエルぴょこぴょこ。はい。
คายรุเปียโกเปียโก
むぴょこぴょこ。
โมเปียโกเปียโก
うん。合わせてぴょこぴょこ。
อะไรนะอาวาเซอะไรนะ
合わせてぴょこぴょこ。
อาวาเซเตะเปียโกเปียโก
ぴょこぴょこ。
โมเปียโกเปียโก
でもカエルぴょこぴょこ3つじゃない、みぴょこぴょこじゃない。
あ、みぴょこぴょこ、むぴょこじゃない、みぴょこぴょこ。
だってまあ
เมียป่าหมูป่า
え
หมูป่าหมูป่า
หมูป่าหมูป่า
เออ
イノシシ。
イノシシ。
อืม
โอเค 今度釣り具行こうまみんなで。
ทำไมมันมืดเร็วจังวะ
ああ、釣りね。
หน้าหนาว
ไป fishing shop ดีกว่า
ไปทำไม
Fishing shop
เออที่ร้านตอนไม่รู้ตอนไหนไม่รู้ที่ร้าน
บุ๊กอยากซื้อมีสื่อนะ
โอ้
บุ๊กอยากตกปลา
そうね。スワンはไม่ค่อยมีね
今でしょ
มีอะไรนะ
ไม่มีสื่อ
ミミズ
ไส้เดือน
อ่าใช่
สมัยก่อนเยอะมาก
เออ
มีทำไมจะไม่มีบุญเชิดเลือเยอะจน
本当เห็นไหม
เออ
เห็น
มีดิเยอะจน
カエルペコペコペコ
มีเปียวกเปียวก
หมบเปียกเปียก
จะซื้ออะไรนะ
うん
เราซื้ออะไร
อะไรนะกลูกันไม่ใช่ไม่ใช่กัน
อยากกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือ กาวซื้อกาว
อืม
กาวภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรกาว
โนริเอ้ยไม่ใช่
โนริ
โนริก็คือเนี่ยนะ
กาวโนริเลยไม่ใช่
ไม่ใช่接着剤
ชิเกาะ
はい。
ไอ
はいถึงแล้ว。